กราบสวัสดีนะครับพ่อแม่พี่น้องสุภุสุคนนะครับ ในคลิปนี้เนาะพามาเบิงสูตรดังในโซเชียลนะครับ หลายๆสูตรเด้อพี่น้องหลายๆสูตรนะครับ เดี๋ยวก่อนสิไปรับชมข้อมูลต่างๆกันนะครับ แจ้งคำเตือนไว้ก่อนว่าทางช่องเฮาบ่สนับสนุนการพนันที่ผิดกฎหมายนะครับ เนื้อหาที่นำเสนอเป็นเพียงข้อมูลทางสถิตินะครับ เพราะฉะนั้นแล้วก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะครับ สูตรดังในโซเชียลนะครับ เป็นสูตรเก่าเนาะที่ผมนำเสนอจากงวดที่แล้วเด้อพี่น้องนะครับ จากงวดที่แล้ว มาเริ่มจากสูตรแรกเลย มีหลายสูตรนะครับ มีหลายสูตร แล้วก็วิธีคำนวณก็ค่อนข้างสิต่างกันพอสมควรเนาะ แต่ว่ามีแต่สูตรคำนวณบ่ยากนะครับ อันนี้เริ่มจากสูตรเด่น2ตัวมาตัวนะครับ เด่น2ตัวมาตัว แต่ว่าอาจสิเข้าหลักร้อยแน่หลักสิบหลักหน่วยแน่นะครับเนาะคืองวดที่แล้วนะครับ ที่ผมลงไปกับเข้าหลักร้อยนะครับ วิธีคำนวณนะครับ เอาหลักหน่วยนะครับของงวดก่อนหน้านะครับบ่แม่นงวดที่แล้วนะงวดก่อนไปอีกนะครับ บวกกับหลักร้อยงวดที่แล้ว เสร็จแล้วกับบวก0บวก5นะครับนะก็จะเป็นอันนี้เด้อพี่น้องหลักหน่วยงวดที่แล้วคือเลข1นะครับ มาบวกกับหลักร้อยของงวดที่ผ่านมาคือเลข5ก็จะเป็น1บวก5 1บวก5ได้6นะครับ ได้เลข6พอได้เลข6แล้วบวกกับค่าคงที่นะครับ มี0กับ5เนาะ6บวก0ได้6นะครับ6บวก5เป็น1เพราะฉะนั้นแล้วเด่นบนเนาะเด่นบนมี6กับ1ส่วนโตผมมักเลข6นะครับเลข6ชนหลายสูตรแห้งนะครับเลข6ชนหลายสูตรแคปหน้าจอไปเบิ้งเด้อพี่น้องเดี๋ยวมาเบิ้งสูตรต่อมาครับก็หลายสูตรพอสมควรนะครับก็อาจจะไปเร็วแน่บ่ได้ย้อนเฮ็ดให้เบิ่งแบบหลายๆเนาะอันนี้ก็ใส่ใบเก่าจากงวดที่แล้วเลยนะครับ ประหยัดกระดาษพร้อมนะครับ ประหยัดกระดาษพร้อมอ่ะแต้มรวม3ตัวบนนะครับ งวดที่แล้วกับเข้านะครับ งวดที่แล้วนี่เข้าแต้ม2เนาะ5บวก9เป็น4นะครับ4บวก8เป็น2เข้าแต้ม2นะครับ วิธีคำนวณคือเอาหลักพันนะครับ บวกหลักร้อย เสร็จแล้วก็มาบวกกับค่าคงที่แต่ละหลักนะครับ ในงวดนี้เนาะ ก็จะเป็นหลักพันคือเลข3นะครับ หลักร้อยคือเลข5 3บวก5เป็น8นะครับ ก็จะเป็น8บวก0ได้8นะครับ8บวก5เป็น3 8บวก6นะครับเป็น8บวก6เป็น4 8บวก6เป็น4 8บวก8เป็น6นะครับ นะก็จะได้8 3 4 6นะครับ8บวก0ได้8 8บวก5ได้3 8บวก6ได้4 8บวก8ได้6นะครับ แต้มรวม3ตัวบนก็จะเป็น8 3 4 6เด้อพี่น้องจากสูตรนี้นะครับ แคปหน้าจอไว้เบิ้งนะครับ มาเบิ้งสูตรต่อมาอีกนะครับ อันนี้คือสูตรเก่าเนาะที่ผมลงให้พี่น้องเบิ่งในงวดที่ผ่านมานะครับ อาจสิบ่ได้ย้อน หลายงวดก็นี่เด้อพี่น้องเพราะว่าสูตรมันหลาย นะครับ สูตรดังในโซเชียลนะครับ สูตรใดที่เขาเข้าตามกันต่อเนาะ สูตรดังในโซเชียลเด่นบนนะครับ สูตรที่2ของงวดที่แล้วเนาะงวดที่แล้วผมกับลงค่อนข้างสิหลายสูตรพอสมควรนะครับ วิธีคำนวณคือ หลักหมื่นนะครับ บวก10ล่าง บวกหน่วยล่างนะครับ งวดที่แล้วเขาทั้งเลขเก้าเลข5เนาะ งวดนี้นะครับ4บวก7นะครับ4บวก7ได้1 1บวก9เป็น0นะครับ ได้เลข0เนาะ ถ้าได้เลข0ยกค่าคงที่ลงมาเลยนะครับ ก็จะเป็น0 5 6นะครับ0 5 6นี่เห็นบ่พี่น้องเลข6ติดมาอีกแล้ว นะ แคปหน้าจอไปเบิ้งนะครับ หลักหมื่น นะครับ บวก10ล่าง บวกหน่วยล่างนะครับ สำหรับท่านใดที่อยากสิเอาไปคำนวณเองเนาะ อ่ะเขียน มาเบิ่งงวดต่อมานะครับ อาจสิไปเร็วจักหน่อยเด้อพี่น้องท่านใดที่บ่ทันนะครับ กลับไป ย้อนหลังไปเบิ่งได้เนาะเพราะว่า YouTube เพิ่น stop ได้นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วก็ stop เบิ่งเอา สูตรดังในโซเชียลนะครับ เด่นบนสูตรที่3นะครับ งวดที่แล้วก็เข้านะครับ เข้าหลักร้อย นะครับ สูตรนี้ จริงๆวิธีคำนวณนะครับ คล้ายกับเด่นบน2ตัวเนาะแต่ว่าอันนี้เป็นเลข3ตัวเด้อพี่น้อง นะครับ ก็คือ เอา หลักหน่วยงวดก่อนนะครับบวกกับ หลักร้อยงวดที่แล้วนะครับ นะ เหมือนกันเนาะแต่ว่า อันนี้สิเป็นเลข3หลักนะครับ อันนี้ก็สิกันพลาดเนาะได้เลข6 6บวก0นะครับ6บวก0ได้6 6บวก4ได้0 6บวก5ได้1นะครับ อันนี้เหมือนเป็นสูตรที่แบบเพิ่นขยายมาเนาะเดี๋ยวผมเอาให้เบิ่ง อันเนี้ยสูตรเดียวกันแต่ว่าเลข2ตัวนะครับมี6กับ1ได้6กับ1นะครับ สูตรนี้ก็สิได้6กับ1แต่ว่ามีตัวขันคือเลข0นะครับอันนี้คือ ประมาณว่ากันพลาดไปผมว่านะแต่ว่า มันก็ เห็นเพิ่นแชร์มาเนาะ นะครับ แคปหน้าจอไปเบิ่งแล้วกันพี่น้อง สูตรคล้ายๆกันนะครับแต่ว่าเลขอาจจะมี2หลัก3หลักเนาะ มา เด่นบนอีกสูตรหนึ่งนะครับส่วนมากเห็นแต่เด่นบนนะครับเพราะจริงๆเอาตรงๆนะเลขล่าง คันเลขหน่อยๆโตแล้วก็เดินดีๆหลายๆงวดนี่หายากพอสมควรได้อพี่น้อง ส่วนมากเลขล่างสิ เดินบ่จักงวดนะครับแล้วก็ต้องเปลี่ยนสูตรใหม่นะครับ ที่สิเดินยาวๆเนี่ยมีแต่เด่นบนนะครับเพราะว่า มันหลุดไปเข้าหลักร้อย ก็ยังถือว่าเข้านะครับส่วนมากคือเลยสิเห็นแต่สูตรเด่นบนนะครับ หลักหน่วยงวดก่อนเหมือนกันนะครับบวกหลักร้อยนะครับแต่ว่าสูตรนี้บวกหลักสิบพร้อมเด้อพี่น้องบวกหลักสิบด้วย หลักหน่วยงวดก่อนเนาะบวกหลักร้อยบวกหลักสิบนะครับสูตรนี้เพิ่มบวกหลักสิบเข้ามานะครับ ก็จะเป็น เลข1เนาะ1บวก5บวก9นะครับ1กับ9บวกกันได้0เนาะเพราะฉะนั้นแล้วก็สิได้เลข5เลข5นี่จริงๆพี่น้อง เบื้องแถวที่เป็นเลข5เลยก็ได้เด้อแต่ว่าอันนี้เฮาเฮ็ดสั้นๆนะครับเดี๋ยวผมบวกให้เบิ่งใหม่5บวก0นะครับได้5 5บวก1ได้6นะครับ5บวก6ได้1มันก็สิเด่น5 6 1นะครับ สูตรทั้งเบิดเลยเนี่ย ผมว่ามันชนเลข6นี่แหละ ชนคักชนเนี่ยนะครับ ทุกสูตรนะครับ เล็งมาที่เลข6เด้อพี่น้องนะครับ ถ้าผิดกับผิดนำกันหลายเติบอยู่นะ หลายสูตรนะครับ จริงๆผมมีเลขนะครับ ผมคำนวณไว้แล้วล่ะ เลข3ตัวนะครับ เดี๋ยวผมสิให้พี่น้องก่อนมือเลขออกแล้วกันเนาะ ผมเทียบหลายๆสูตรแล้ว เลขมันเหลือชุดเดียวนะครับ เดี๋ยวฝากพี่น้องติดตามแล้วกันเนาะ เดี๋ยวสิเอามาให้เบิ่งนะครับ ถ้าปล่อยก่อนก็จักสิจังไหนเนาะ เดี๋ยวเอาปล่อยก่อนมือเลขออกจักมือหนึ่งแล้วกันนะครับ สูตรทั้งเบิดนะครับ พอมาคำนวณแล้วเหลือเลขแค่ชุดเดียวเด้อพี่น้องนะครับ แล้วก็ในคลิปต่อไป ถ้าบ่มีเอียงผิดพลาดนะครับ เดี๋ยวผมเอาเลขซองมาแบ่งปันพี่น้องแล้วกันเนาะสิได้เลือกซื้อเลือกหากันถูกนะครับลอตเตอรี่ก็ถ้าบ่ชนเลขดังก็อาจสิเลือกซื้อได้เด้อพี่น้องนะครับ เดี๋ยวสิเอาเลขซองมาแบ่งปัน มันเป็นซองประกันนะครับ แต่ว่าก็บ่ได้ประกันว่าถูกเด้อพี่น้อง แต่ว่าคันบ่เข้าเขาเจ้าคืนเงินนะครับ ผมก็เลยว่าซองนี้ก็น่าสนใจ เห็นเฮาก็ลงทุนแค่เงินซื้อลอตเตอรี่เฮาเนาะ ถ้าบ่ถูกค่าซองก็ได้คืนอยู่นะครับสำหรับมื้อนี้ลาไปแล้วครับพี่น้องอยู่ดีมีแฮงกันสุขสุขคนนะครับ เดี๋ยวมาติดตามคลิปต่อไปนะครับเนาะสวัสดีนะครับ โอ้เดี๋ยวฝากพญาไปก่อนนะครับ พี่น้องเอ๋ยเบิดเวลาแล้วสิลาไลดอกลาลองบ่อยากไปดอกพี่น้องเวลานั้นผัดไลมาเอาไว้พบพ้อกันคลิปหน้าเดี๋ยวสิมาดอกมาใหม่สิหาเลขดีๆสูตรดีๆให้มันได้สิเฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งซะแล้วนะครับ ลาไปแล้วครับ นอนหลับฝันดีนะครับทุกท่านสวัสดีนะครับ